เผื่อใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox แนะนำร้านนี้ครับผม ร้าน Smart Shop มีบริการจำหน่ายไอเทมหรือตัวละครแมปต่างๆ เช่น Pet Simulator Toilet Tower Defense หรือ Blade Ball วิธีการเติมนะผมก็สามารถใช้อั่งเปาหรือธนาคารก็ได้ ได้ของจริงไม่เกรียนแน่นอนนะ ถ้าเกรียนให้เกเลย และสำหรับใครที่สุ่มกล่องแล้วได้ของนะครับผมก็สามารถไปรับได้ที่แฟนเพจ Facebook ของแอดมินเลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยเอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ที่ร้าน Smart Shop โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Legacy Piece กันนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาทำฮาคิเกราะแบบนี้นะครับผมก็วิธีการทำนะครับผมบอกเลยว่าก็ค่อนข้างง่ายนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับมาอย่างแรกนะครับ อย่างแรกทุกคนต้องทำนะครับผมเลเวลนะ สี่สิบห้า บวกขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ตัง สองพันห้าร้อย นะครับ หลังจากที่เราไปสององค์ประกอบไปครบแล้วเนี่ยทุกคนให้ทุกคนมาที่เกาะนี้นะครับ เอ่อขยะได้เปล่าวะ แป๊บนึงนะ นี่ครับ เอ่อเกาะก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือเป็นเกาะแรกนะครับนะครับ อันนี้เกาะแรกนะ เอ่อ ถ้าอธิบายแบบว่า ยังไงดีล่ะทุกคน อืม ผมก็ขี้เกียจขับเรือด้วยเดี๋ยวมันไกลนะครับ <laughs> เอาเป็นว่า อันเนี้ยจุดเกิดเรานะครับ ลงมาข้างหลังเกาะนะ นะครับ แล้วก็ขับเรือตรงมาเลยนะครับ เอียงเอียงซ้ายนิดนึงนะ ประมาณทิศ S S E นะเนี่ยแล้วก็เอียงซ้ายมานิดนึงครับ แล้วก็จะเจอแล้ว หรือว่าใครที่ฟาร์มอยู่เกาะนี้ก็สามารถเสกเรือจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เอียงซ้ายมานิดนึงนะ แล้วก็ตรงไปเลยก็น่าเจอแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ อันนี้ผมอิงแค่สองเกาะนี้ส่วนเกาะอื่นก็มันค่อนข้างไกลก็ขอไปพูดถึงละกัน เอาแค่สองเกาะนี้ก่อนละกันนะครับผม ก็มานะ อยู่ข้างหลังเกาะแรกเอียงซ้ายนะครับ หรือว่าจะเป็นเกาะนี้ก็เอียงซ้ายเนี้ยวันเนี้ยตัวเนี้ย ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เอาไว้เสกเรือก็เอียงซ้ายไปนิดนึงนะแล้วก็ไปเลยนะครับ แต่ว่าเกาะแรกเนี่ย เกาะแรกเนี่ยมันก็จะเสกเรือประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องแบบว่าต้องขับอ้อมมานะ จะค่อนข้างไกลพอสมควรแต่ว่านะว่าให้มาเสกเรือที่เกาะนี้จะดีกว่า เพราะว่ามัน มันจะแบบว่าเลี้ยว เลี้ยวเรือได้ง่าย ๆ กว่าอันนี้มันแบบเลี้ยวยากกว่ามันมันมันไกลนะครับดูดิ <laughs> เกาะแรกคือมันไกลมากนะโอเคก็ประมาณนี้ครับ ก็คงไม่น่าจะหลงทางกันใช่ไหม <laughs> ก็แค่ขับมาอย่างเงี้ยแค่นี้จบแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็ดูตามที่เลยแล้วกันนะครับทุกคนแค่แหละนะครับ โอเค หลังจากเราเนี่ยมาที่เกาะนี้แล้วก็อย่าลืมไป save กันด้วยแล้วกันก็จุด save ก็อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เราขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็มาคุยกับตัวนี้นะครับผม จะมีอยู่ประมาณสามภารกิจนะครับ ภารกิจแรกมันจะให้เราไปทำหาคัมภีร์นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมก็น่าจะทำได้แหละเพราะว่า ผมผ่านแล้วนะ แต่ว่ามันก็น่าทำซ้ำได้ปะ อุ้ยเชี่ยตังรถ <gasps> ตังกูลดไปแล้วครับถือว่าเป็นการทำให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับอ่ะ ก็ให้ทุกคนมาหาคัมภีร์นะครับ เดี๋ยวนะ โห โอเค อ่ะ เดี๋ยวมันแหลกนะครับ ก็คัมภีร์ก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เก็บไปนะครับ เก็บไป โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะคุยกับเรานิดหน่อยนะ แล้วก็ให้เรานะครับ กลับไปนะครับผม กลับไปส่งคัมภีร์นะ ก็กลับขึ้นไปนะครับ โอเคคนแล้วก็มาส่ง quest นะครับผม ภารกิจต่อไปนะครับมันจะให้เราไปฆ่ากอริลล่านะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าก็ฆ่าไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค ทำให้ดูนะครับ เฮ้ย เร็วดิ เออ โอเค เตรียมดาบไว้ให้พร้อมนะครับผม ทำการตีเลยนะครับผม เครื่องฮาคิโชเลยตีเลย อืมอืมอืมนะครับ นี่เนี่ย อีเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ ปั๊บปั๊บเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกียวเฟียวเหรอเกียวเฟียวเหรอ หืมเกียวเฟียวเหรอเกียวเฟียวเหรอ <laughs> คิดว่าเฟียวเหรอคิดว่าเฟียวเหรอ คิดว่าเฟียวเหรอ ลำลำลำ เฟียวเหรอเฟียวเหรอลำเลยลำเป็นไงทุกคนตีไม่ยากนะครับ โอ้หมดตียากมันตีกูแล้วโอ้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 ย โอ้โอ้ อืมอืม เจ๋งขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้ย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  เจ๋งขนาดนั้นเลยอ่ะเจ๋งขนาดนั้นเลยอ่ะ เจ๋งขนาดนั้นเลยเอ้ยอะไรอ่ะติดกดตีไม่ติดโอ้ จีสุด อืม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  อืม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  ปับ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  ฟับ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 เรียบร้อยครับตายแล้วต่อไปครับผมภารกิจต่อไปให้เราไปฆ่าสิงโตนะครับก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับไอเวเนี่ยโคตรน่ารำคาญนะครับเพราะว่ามันมี skill stun ด้วยซึ่งไม่รำ โคตรน่ารำคาญนะครับตัวนี้นะก็จะค่อนข้างตียากกว่าตรงเมื่อกี้มากๆนะครับมันมันน่ารำคาญจัดเลยนะต้องรอมันก่อนนะครับ อ่าให้ skill แล้วครับเราก็สวนนะครับแบบนี้ อย่างเงี้ยถอยกลับมานะครับ แล้วก็รอครับรอ skill นะครับ skill ดิ เฮ้ย เออ แล้วเราก็สวนนะครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะครับตีต่อได้นะชุดหนึ่งปับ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 ถอยกลับมานะครับ ก็ลอง skill เหมือนเดิมนะ ซิกแซก แล้วกูก็สวน อีกทีหนึ่งไหม เออสปริงสปริงโอ้เกมกากเกมกากลำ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 เลยลำเลยลำเลยแล้วก็ถอยนะครับลอง skill นะครับ หลบ ไอ้กระจอก ป๊อปป๊อปป๊อป ป๊อปเอออะไรอะกดไม่ติดโอ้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 เกมดีโอ้ ลำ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 ชุบหลบไอ้โอ้กดไม่ติดเอออะไรอะเกมกดไม่ติด <laughs> อะไรครับเนี่ยรอ skill ครับ skill ดิ โอเค แล้วก็สวนครับ ปับปับปับ อีกทีนึงครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> มึงกดไม่ติดอ่ะ โอ้ เกมดีอีสปอร์ต ลบ skill ยัง ยัง ลบอีกทีนึง skill ยัง ยัง ลบอีกทีนึง โอเค skill แล้ว แล้วก็ใส่เลย เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ แค่นี้ แล้วเราก็ขึ้นไปส่ง quest ด้านบนนะครับผม แค่นี้แหละนะครับ <laughs> แค่นี้คุณก็จะได้ฮาคิแล้วนะครับผม แล้วก็นะครับผมวิธีการเปิดฮาคินะครับผมให้ทุกคนนะครับ อันนี้ในคอมนะ ย้ำว่าในคอมนะ ในคอม กด Tab ใช่ครับ กด Tab ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมกด Tab นะครับ มันกด เจ ที ไม่ได้ได้ไงวะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม อืม ก็อ่ะ เดี๋ยวเรามาส่ง quest ดูแล้วกันนะครับ ถามว่าภารกิจนี้เนี่ยผม ไม่ค่อยแนะนำไม่ทำมากเท่าไหร่ คือทำรอบเดียวพอแล้ว มันถึงแม้ทำซ้ำได้ก็ถือว่าแต่ว่ามันทำซ้ำแต่มันเสียตังค์ด้วยนะเนี่ย สองพันห้าร้อย นะ ซึ่งไม่ไม่คุ้มกับภารกิจเลยนะ <laughs> เออ เรามาทำแค่เอาแบบว่าฮาคิก็พอแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ส่ง quest นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ คนทุกคนก็ได้ฮาคิใช้แล้วนะครับ แบบนี้ง่ายๆครับ จบแล้วนะครับ เราทำก็จบแล้วครับสำหรับการทำฮาคิเกาะนะครับ แม่งโคตรง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน จุกูไอ้น้องรัก